สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้โพสต์ถามไปนะว่า รถ 9 ปีเลขไมล์ใกล้ๆ 200,000 กิโลเมตรเนี่ยจะเปลี่ยนอะไรอีกดีนะ วันนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็น พัดลมฟรีปั๊มนะครับ ของตรงรุ่น Vigo จริงๆของที่รถผมมันยังไม่ได้พังหรือว่าอะไรนะ คือมันยังใช้งานได้ แต่ผมคิดว่า ผมใช้มา 9 ปีเนี่ย ก็ สมควรแก่เวลาแล้ว บางคนเขาก็บอกว่าพัดลมฟรีปั๊มเนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานของรถนะครับ แต่ ผมเคยมีประสบการณ์กับวีโก้คันเก่านะ ก็ประมาณปีที่ 9 เหมือนกันนะ น้ำยาฟรีปั๊มมันพร่องนะ มันเสื่อม มันเหมือนกับมันระเหยกับความร้อนไปนะ มันทำให้พัดลมเนี่ยไม่แรงนะพอผมเปิด เติมน้ำยาฟรีปั๊มเข้าไปนะ ด้วยความที่ช่างเขา เติมเยอะเกินไปนะ มันทำให้ รถมันกินกำลังรถนะ แล้วก็ เสียงมันดังนะ ครั้งนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะ เนื่องจากรถคันนี้นะผมใช้งานเองนะ ขับเองแล้วก็ใช้บรรทุก คือทุกครั้งที่ขับเนี่ยก็คือไปหาเงินนะ ก็ใช้งานถือว่าไม่ได้ใช้งานแบบรถเปล่าปกติ แบบคันก่อนนะ ผมก็เลยตัดสินใจ สั่งของใหม่มาเปลี่ยนเลยดีกว่านะ เพื่อความสบายใจ เพราะว่าเวลาผมทุกปาล์มทุกยางพาราไปขายเนี่ย ผมก็ ไม่อยากให้มันเกิดปัญหา หรือว่า เกิดอุบัติเหตุขัดข้องของรถระหว่างการเดินทางระหว่างการทำงานนะ เนื่องจากรถเนี่ยคือเราขับเองนะครับ ก็ เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตตัวเองนะฮะ บางทีไปคนเดียวนะฮะ เกิดไปเสียกลางป่ากลางเขาความร้อนขึ้นมามันก็ ลำบากนะ ก็เลยตัดสินใจซื้อใหม่มาเลย เปลี่ยนนะ ของเก่าก็เดี๋ยวดูก่อนว่า ถอดออกมาแล้วมันมีรั่วมีซึมหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมเช็คด้วยสายตาเนี่ย มันยังไม่มี คราบน้ำมันอะไรออกมาเลยนะ ก็คือมันสภาพยังดีอยู่นะครับ ก็ อาจจะเก็บไว้เป็นอะไหล่หรือไม่ก็อาจจะลงขายถูกๆไปนะ เพราะว่าฟรีปั๊มเนี่ยซื้อใหม่ก็ 3,000 กว่าบาทของแท้นะ ใครที่บอก ของ เทียมเนี่ยผมก็ถ้าของที่รถยังดีอยู่แล้วไปซื้อของเทียมมาใส่ผมว่าผมไม่เปลี่ยนดีกว่านะฮะ ในเมื่อของที่รถมันยังดีอยู่ถ้าจะเปลี่ยนก็คือมันต้องดีกว่าของเดิมนะ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อของแท้ toyota มาเลย นี่นะ สภาพใหม่เอี่ยมเลย แกะออกจากกล่องมานะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ช่างเปลี่ยน ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเอง แต่ดูแล้วมันต้องถอดตัวท่อยางหม้อน้ำนะ ก็อาจจะต้องมีการไล่หม้อน้ำนิดนึง ผมก็เลย ให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ดีกว่า ช่างนี่ก็รู้จักกันนะ เป็นหลานผมเอง ก็ เดี๋ยวไปให้หลานทำให้นะ แล้วก็เอานี่ครับ น้ำยาหม้อน้ำที่เหลือจากการเปลี่ยนถ่าย ที่ศูนย์ toyota มา เหลือมา2แกลลอนนะ ผมก็ใส่คันโซโลน่าบ้าง ใส่คันคาริเบียนบ้างนะ ตอนนี้ก็ เหลือกลับมาแค่นี้ละ เหลือประมาณลิตรหนึ่ง นะครับ ก็ได้เอามาใช้ครั้งนี้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
แต่ toyota นี่แพง
ก็ตอนนี้เปลี่ยนพัดลมฟรีปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีตอนทำเนี่ยฝนตกแล้วก็ รีบๆนะไม่ได้ถ่ายคลิปตอนถอดเข้าถอดออกนะแต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะก็คือถอดตัวน็อตฟรีปั๊มนะ4ตัวนะครับแล้วก็มาถอดผมจริงๆอ่ะเขาจะไม่ถอดกระปุกพักน้ำหล่อเย็นกับกระปุกพักน้ำมัน power นะ แต่เขาจะถอดท่อหม้อน้ำนะผมดูนะปกติ แต่ของผมเนี่ยผมจะไม่ถอดท่อหม้อน้ำเพราะถ้าถอดตัวท่อหม้อน้ำเข้าเครื่องเนี่ย น้ำยาหล่อเย็นมันจะไหลทิ้งไปเยอะนะครับผมก็เลยมาถอดกระปุก พักน้ำหล่อเย็นกับกระปุกน้ำมัน power แทนนะเพื่อที่ ให้มีพื้นที่ในการเอาฟรีปั๊มออกมานะครับ หลังจากถอด2อย่างนั้นออกนะผมก็มาคลายน็อตตัวโครงพัดลมนะ แล้วก็ค่อยๆดึงฟรีปั๊มออกมานะดึงพัดลมฟรีปั๊มออกมามาเปลี่ยนข้างนอกนะเปลี่ยนตัวฟรีปั๊มข้างนอกแล้วก็ ใส่กลับนะจริงๆตอนทำเนี่ยก็ไม่ยากครับแต่ต้องมี2คนนะผมว่า2คนมันจะสะดวกกว่าจะได้ช่วยกันจับช่วยกันดูมุมนะเพราะว่าถ้าคนเดียว2มือเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะลำบากนิดนึงมันจะ ไม่มีใครช่วยดันช่วยจับนะครับถ้า2คนก็จะสะดวกนะฮะ ไม่ยากครับจริงๆทำเองได้เลยนะเครื่องมือก็แค่พวกประจงประแจแค่นั้นเองนะเบอร์10เบอร์12แค่นั้นเองครับเครื่องมือน้อยมากนะไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่ควรเตรียมไว้นะก็คือน้ำยาหล่อเย็นนะนี่นะ น้ำยาหล่อเย็นนะควรเตรียมไว้มันก็มีต้องเติมมันก็มีไหลออกมาบ้างนะไม่ถึงกับเยอะถ้าทำแบบวิธีผมเนี่ย ก็จะไหลทิ้งไปไม่เยอะนะนิดเดียว แล้วก็เติมเข้าไปก็ไม่เยอะครับไม่ถึง สักประมาณ100 ซีซีน่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะที่ผมเติมเข้าไป แต่เท่าที่ผมเคยดูคนอื่นเขาทำกันเนี่ยเขาถอดตัว ท่อหม้อน้ำที่เป็นท่อยางนะสีดำด้านบนนะครับออกพอถอดตัวนั้นออกเนี่ยน้ำยามันที่มันอยู่ในท่อเนี่ยมันจะไหลออกมานะค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ ซึ่งผมตอนแรกผมอยากจะถอดตรงนั้นเหมือนกันเพราะว่าถอดชิ้นเดียวแล้วก็ มันสามารถเอาฟรีปั๊มออกได้เลยแต่พอผมดูไปดูมาเนี่ยก็ปรึกษากับหลานเนี่ยเขาก็แนะนำว่าถ้าถอดตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปไล่พวกอากาศในหม้อน้ำด้วยนะก็เลย มาทำตรงนี้กันโดยที่มันก็ไม่ได้ยากกว่าจริงๆนะ ตอนนี้ก็กำลัง เอารถมาขับเทสอยู่นะดูอุณหภูมิหม้อน้ำว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าอย่างหลังจากเปลี่ยนนะ ก็ผมขับมาหลายกิโลแล้วเหมือนกันนะเป็น10กิโลแล้วเหมือนกันก็ หม้อน้ำก็นี่นะในเกจผมก็นิ่ง อยู่ที่85องศาซึ่งมันก็เป็นปกติ ประมาณ 84-85 องศานี่ถือว่าเป็นปกติของรถคันนี้นะ ถือว่าปกตินะตอนนี้ก็ ทำมาก็ โอเคแล้วไม่มีปัญหาอะไร ใช้งานปกตินะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเช็คนะผมแนะนำว่า พอคุณขับรถมาร้อนๆนะแล้วคุณเข้าบ้านจอดนะดับเครื่องนะลองดับเครื่องดูก่อนแล้วก็ลองหมุนพัดลมฟรีปั๊มว่ามันหนืดหรือเปล่า นะครับถ้ามันหนืดมากๆอันนี้ถือว่าปกตินะแต่ถ้าแบบพอร้อนๆขับมาร้อนๆนะฮะแล้วก็มาจอด แล้วมันหมุนเบามากนะเบามือมากหมุนแบบไป ฟรีๆไปเลยเนี่ย ถือว่าอาจจะต้องเช็คกันนิดนึงนะเพราะว่าน้ำมันฟรีปั๊มเนี่ยยิ่งร้อนมันจะยิ่งหนืดนะเพราะว่ามันจะทำให้ความแรงของพัดลมเนี่ยมากขึ้นนะ ทำให้ ดูดลมได้มากขึ้นนะพอยิ่งมันร้อนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เช็คกันนะก็คือรอยรั่วนะครับ ซึ่งอันนี้ มัน ไม่ได้รั่วกันง่ายๆนะพูดตรงๆเลยเพราะว่าของผมที่ถอดมาก็ไม่ได้มีร่องรอยของการรั่วซึมอะไรเลยนะ ไม่ได้มีร่องรอยเนี่ยนะครับไม่ได้มีคราบน้ำมันอะไรออกมาเลย ไม่รั่วไม่ซึมไม่อะไรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกเคสหนึ่งก็กรณีคล้ายๆของผมนะคือใช้มาประมาณเนี้ย รู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วนะก็คือดีกว่าไปพังช่วงที่เรา ไม่พร้อมหรือว่าไม่สะดวกที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็คือช่วงไหนที่เราสะดวกก็ถ้าคิดว่าใช้งานมาคุ้มค่าเนี่ยของผม9ปี ระยะทางเกือบ 200,000 กิโลเมตรนะผมคิดว่ามันคุ้มค่าแล้วนะผมก็เลย ถอดเปลี่ยนแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเพราะว่า9ปี 200,000 โลน่ะ ผมถือว่าผมใช้ฟรีปั๊มมาคุ้มแล้วแหละแล้วก็ ผมไม่อยากให้มันเกิดปัญหาระหว่างทางนะครับเพราะว่าผมเป็นคนใช้รถคันนี้เองไม่ได้มีลูกน้องคอยขับหรือว่าอะไรนะผมขับเองบรรทุกปาล์มด้วยตัวเองนะตลอดนะก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนโดยที่ ไม่ลังเลนะครับ ก็ลองดูนะฮะใครที่ คือไม่จำเป็นต้องเป็นวีโก้ครับรถทุกรุ่นที่มีฟรีปั๊มนะก็ลองตรวจเช็คกันดูนะเพื่อความปลอดภัย ดีกว่าใช้งานอยู่แล้วไปเสียกลางทางนะครับ แล้วก็ หาอู่ซ่อมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหาอู่เปลี่ยนไม่ได้หรือหาอะไรไม่ได้มันก็จะเสียเวลานะ ของผมเนี่ยผมหาอะไหล่นะสำหรับตัวฟรีปั๊มเนี่ยถ้าคุณเบิกที่ศูนย์เนี่ย มันก็อยู่ประมาณ 3,000 นะถ้าซื้อร้านข้างนอกก็มี 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ลอง ศึกษากันดูนะลองหากันดูผมดูใน Facebook ใน Shopee ใน Lazada ก็มีขายนะแต่ก็ผมอยากแนะนำว่าให้ใช้ของแท้นะให้ใช้ของแท้ เพราะว่าฟรีปั๊มเนี่ยมันก็มีหลายเกรดนะมี OEM แท้ก็มีหรือว่ามีของเทียมเลยก็มีนะ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนทั้งทีนะให้ใช้ของแท้นอกจากว่าคุณใช้ของแท้ติดรถจนมันพังนะแล้วก็อยาก save นิดนึงก็อาจจะหาของ OEM หรือของเทียมมาใช้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ารถคุณไม่มีปัญหาอะไรใช้แบบผมเนี่ยถ้าคุณจะเปลี่ยนทั้งทีผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนของแท้นะคือเปลี่ยนยังไงก็ขอให้มันดีกว่าของเดิมนะครับแล้วก็เก็บของเก่าไว้เป็นอะไหล่ก็แล้วกันนะ ก็ลองดูนะ ที่ผมขับรถขึ้นเขามาลองอยู่นะ โดยรวมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ใช้งานปกตินะ เครื่องยังแรงดีอยู่เลยนะวีโก้ 3,000 กดขึ้นเขาเหยียบคันเร่งลงไปนี่ปูดปาดมากเลยนะแรงดีมาก ใช้งานได้โอเคเลยนะ ใครมองหารถมือสองตอนเดียวไว้ใช้งานนะผมแนะนำเลยนะคันนี้รุ่นนี้เลย วีโก้แชมป์นะครับโฉมแชมป์นะ 3,000 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี บรรทุกหนัก ไม่ต้องกังวลเลยครับสบายๆนะ โอเคนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ถ่ายตอน ถอดเปลี่ยนนะเพราะว่าคลิปนี้ใช้กล้องมือถือถ่ายนะแล้วมันจับค่อนข้างลำบากไม่มีขาตั้งกล้องนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับ ก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ